เดิมทีเลยผมเองประกอบอาชีพค้าขายผลไม้เกิดโรคระบาดคือโควิดรายได้มันลดลงนะครับจาก 100% เหลือประมาณสัก 20% เองเราจะทำอะไรกันดีที่เป็นรายได้เสริมไปคุยกับพี่คนหนึ่งพี่เขาก็แนะนำว่าลองเลี้ยงไส้เดือนดูไหมพอกลับมาบ้านนะผมก็เลยเข้า YouTube นะครับทุกวันเลยใช้เวลา3วันค้นคว้าว่าคนที่เขาเพาะเลี้ยงไส้เดือนเขาเลี้ยงกันอย่างไรพอคุยกับแฟนแล้วตกลงที่จะเลี้ยงไส้เดือนนะครับครั้งแรกเลยผมเลี้ยง20กิโลยังไม่ทันจะได้มูลเลยนะครับปรากฏว่ามีคนสั่งหมดเลยครับจาก20โลภายใน1เดือนผมเพิ่มปริมาณไส้เดือนเลี้ยง ถึง100โลเลยครับหมดครับ <laughs> ไส้เดือนที่ฟาร์มเราเลี้ยงอยู่นี่เป็นพันธุ์ AF นะครับเดิมทีผมคิดว่าเป็นรายได้เพียงแค่รายได้เสริมแต่พอทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วครับตั้งแต่เราเริ่มเพาะเลี้ยงไส้เดือนนี้ขึ้นมานะครับรายได้ก็รู้สึกว่าจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับรายได้เฉลี่ยต่อเดือนณตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ 100,000 อัพครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมณัฐวุฒิอยู่นุ่มชื่อเล่นชื่อนายนะครับหรือว่าตาในฟาร์มไส้เดือนเชียงใหม่นะครับตั้งอยู่บ้านเลขที่ 17/47 หมู่ 6 ตำบลหนองจ้อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
คือเดิมทีเลยผมเองประกอบอาชีพค้าขายผลไม้นะครับอยู่ที่ตลาดเมืองใหม่ในเมืองเชียงใหม่ครับแล้วก็ช่วงระยะหลังก็ได้มาเช่าที่เพื่อทำเป็นล็อกที่จอดรถขนถ่ายสินค้าแล้วก็ให้แม่ค้านำมะม่วงหรือว่าทุเรียนมาขายส่งก็ก่อนนี้ก็รายได้ก็พออยู่ได้ครับคือเช่าเขาแต่ว่าพอมาระยะหลังเกิดโรคระบาดคือโควิดรายได้มันลดลงนะครับจาก 100% เหลือประมาณสัก 20% เอง ผมก็มีความคิดกับแฟนว่าเราจะทำอะไรกันดีที่เป็นรายได้เสริมก็พอดีก็ไปคุยกับพี่คนหนึ่งพี่เขาก็แนะนำว่าลองเลี้ยงไส้เดือนดูไหมเพราะว่าแกเลี้ยงอยู่นะครับแกเลี้ยงอยู่แต่ว่าแกเลี้ยงไม่มากนะครับกลับบ้านก็เลยมาตัดสินใจพูดกับแฟนว่าเอ๊ะเราเลี้ยงไส้เดือนกันดีกว่าแต่แฟนก็บอกว่าตลาดเราไม่รู้เรื่องเลยนะครับแล้วก็ไส้เดือนเขาเลี้ยงกันอย่างไรแล้วก็มูลไส้เดือนเอาไปทำอะไรบ้างอันนี้ผมบอกตรงผมไม่รู้เลยนะครับทีนี้ก็แฟนก็บอกว่าลองเข้า YouTube พี่นะผมก็เลยเข้า YouTube นะครับทุกวันเลยใช้เวลา3วันค้นคว้าว่าคนที่เขาเพาะเลี้ยงไส้เดือนเขาเลี้ยงกันอย่างไร แล้วก็ดูแลอย่างไรแล้วก็ขายกันอย่างไรนะครับพอคุยกับแฟนแล้วตกลงที่จะ เลี้ยงไส้เดือนนะครับเราไม่มีโรงไม่มีสถานที่ก็ใช้โรงรถนะที่บ้านนี่เลี้ยงก่อนผมก็ไปซื้ออุปกรณ์เช่นกระมังนะครับเพราะว่าศึกษาแล้วว่าการเลี้ยงด้วยกระมังเนี่ยมันสะดวกและขนท้ายและการดูแลอะไรมันจะง่ายเริ่มเลี้ยงลงมือเลี้ยงเลยครั้งแรกเลยผมเลี้ยง20กิโลยังไม่ทันจะได้มูลเลยนะครับได้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆปรากฏว่ามีคนสั่งหมดเลยครับที่เลี้ยงอยู่เนี่ยสั่งหมดเลยไม่พอด้วยนะครับจาก20โลภายใน1เดือนผมเพิ่มปริมาณไส้เดือนเลี้ยง ถึง100โลเลยครับปรากฏว่าหมดครับ 100 โลในเดือนแรกนั้นหมดครับไม่ทันเลยครับทำไม่ทันเลยนะครับถึงขนาดว่าลูกค้าต้องสั่งจองกันล่วงหน้า แล้วทีนี้พอสั่งจองล่วงหน้าแล้วก็ลูกค้าที่รับประจำปริมาณที่ประจำมีอยู่แล้วปรากฏว่าเกิดโควิดรอบ3ระบาดจากที่เขารับเราจำนวน 1,000 โลนะครับเขาก็ลดลงมาเหลือ500 โลจาก500ก็มาเหลือ200 โล100 โลครับหมื่นตึ๊บเลย <laughs> คือว่าจะทำยังไงดีตลาดก็ไม่มีแล้วครับอยู่ดีๆก็มาเจอโควิดรอบ3แบบนี้ ใช้วิธีดำน้ำครับมั่ว <laughs> นะครับมั่วไปคือผมสมัครเข้ากลุ่มต่างๆในเพจในเฟซในออนไลน์แล้วผมก็โพสต์แล้วก็แชร์เข้าไป นะครับปรากฏว่าได้ผลครับมีคนทักมาตรึมเลยฮะตอบไม่ทันเลย <laughs> ทั้งผมทั้งแฟนตอบกันทั้งวันเลยบังเอิญผมโชคดีครับมีสวนทุเรียนวิ่งเข้าหาเขาปลูกหลักพันหลักหมื่นต้นครับฟาร์มผมที่ทำอยู่ตรงนี้แค่นี้ไม่พอแล้วครับผมก็เลยขยายฟาร์มต่อปริมาณการผลิตและปริมาณการส่งก็เพิ่มขึ้นครับเฉพาะสวนทุเรียนนี่เขาสั่งปริมาณต่อเดือนนี่ไม่ต่ำกว่า5 ตันครับก็เลยก่อตัวค่อยๆก่อตัวแล้วก็ขยายขึ้นจนมาเป็นฟาร์มตาในฟาร์มเนี่ยครับ
รูปแบบการเลี้ยงไส้เดือนของฟาร์มเราครับ
รูปแบบการเลี้ยงไส้เดือนที่ฟาร์มนี้ผมจะเน้นเลี้ยงในกะละมังเป็นหลักนะครับเพราะว่าเลี้ยงในกะละมังเนี่ยเราดูแลง่าย ขนย้ายสะดวกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมได้ศึกษาที่เขาทดลองเลี้ยงในกะละมังเนี่ยมันจะได้ผลที่คงที่ครับคือ1ในระยะเวลา20 วันถึง30 วันเนี่ยหรือว่ามันจะมีการใช้มูลในระยะแรกคือ20 วันขึ้นถ้าเกิดว่า25ถึง30เนี่ยไส้เดือนจะออกมาเป็นไข่แล้วก็เป็นตัวอ่อนมันจะขยายพันธุ์ได้รู้สึกว่าโอเคครับรู้สึกว่าจะได้มาตรฐานครับพร้อมมูลไส้เดือนด้วยครับ
ฟาร์มของเราเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์อะไรครับพี่
ไส้เดือนที่ฟาร์มเราเลี้ยงอยู่นี่เป็นพันธุ์ African Nightcrawler นะครับหรือว่าเรียกย่อๆคือพันธุ์ AF นะครับคือพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ เกษตรกรไทยหรือว่าผู้เพาะเลี้ยงทั่วๆไปนิยมเลี้ยงเพราะว่าทนนะครับกินง่ายแล้วก็อยู่ง่ายนะครับ
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
ระบบการจัดการของฟาร์มเรานี่คือว่าถ้าเกิดวิธีการเลี้ยงเนี่ยเราจะเลี้ยงเป็นรุ่นครับ คือเราจะเลี้ยงวันที่10วันที่20และวันที่30นะครับคือว่าไม่เลี้ยงรุ่นเดียวทีเดียวเลยเป็นพันเป็นร้อยกระมังเพราะว่ามัน จะลำบากกับการที่เราจะคัดแยกหรือว่าดูแลนะครับเลยเลี้ยงเป็นรุ่นวันที่10 20แล้วก็30เราเลี้ยงวันที่10ในระหว่างที่11 12 13 4 15ในระหว่างนี้เราจะร่อน แล้วก็บรรจุภาชนะนะครับแล้วก็ทำการตลาดครับ โดยที่แบ่งหน้าที่กันคือว่าผมยังไม่ค่อยสันทัดเรื่องออนไลน์เท่าไหร่หน้าที่นี้ก็จะมอบหมายให้แฟนเขาเป็นคนดูแลนะครับส่วนลูกชายนี่ก็มีหน้าที่คือตรวจดูความแห้งหรือว่าความเปียกของกระมังที่เพาะเลี้ยงไส้เดือนถ้าเกิดว่าแห้งแกก็จะจัดการ ลด5วัน7วันเราจะดูแลครั้งหนึ่งครับส่วนผมนี่ก็เริ่มตั้งแต่เจาะกระมังยันร่อนยันเลี้ยงยันขายก็ประกอบได้หมดเลยครับประกอบได้ทุกอย่าง
ช่องทางการตลาดและการขายของฟาร์มเราครับ
มันมี3ช่องทางที่เราทำนะครับคือ 1 ขายในออนไลน์ 2 จำหน่ายให้กับชาวบ้านมาซื้อหน้าฟาร์มนะครับ 3 จำหน่ายให้กับร้านขายพืชผลทางการเกษตรหรือว่าร้านขายต้นไม้ในตัวเมืองเชียงใหม่ครับโดยวิธีการที่เราก็ไปแนะนำสินค้าฝากขายแล้วก็ส่งต่างจังหวัดด้วยครับทุกที่เลยครับทั่วไทยถ้าเกิดว่าติดต่อเข้ามานะครับเราพร้อมส่งทุกที่ครับ
เฉลี่ยรายได้ของฟาร์มตกเดือนละเท่าไหร่ครับ
เฉลี่ยรายได้ของฟาร์มตอนนี้มีขนาด1โลถุงละ35บาท3ถุง100นะครับ5โลนี้เราขายถุงละ150ขนาด10โลนี่เราขาย270บาทขนาด20โลขาย450บาทครับอันนี้ไม่รวมส่งนะครับแต่หลักๆจริงๆแล้วทางฟาร์มเน้นในการขายส่งเป็นหลักเราอยากให้ชาวบ้านเข้าถึงได้แล้วก็คนมีรายได้น้อยเข้าถึงได้ถ้ามาซื้อที่ฟาร์มนี่50โลขึ้นไปผมคิดราคากิโลละ10บาทรายได้เฉลี่ยต่อเดือนณตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ 100,000 อัพครับ
ข้อดีของการมาทำฟาร์มไส้เดือนครับพี่
1. เราไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านไม่ต้องออกไปเสี่ยงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับเราสามารถทำอยู่ในบ้านของเราสร้างรายได้ขึ้นมาได้เปิดประตูบ้านก็เข้าลงฟาร์มได้เลยรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับรักษาธรรมชาตินะครับรักษาสุขภาพของเราด้วยนะครับแล้วก็เผื่อแผ่ให้ชาวบ้านได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับกับวิถีที่ใช้ชีวิตโดย ใช้พืชผักหรือว่าทานพืชผักที่ปลอดสารพิษครับเดิมทีผมคิดว่าเป็นรายได้เพียงแค่รายได้เสริมแต่พอทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วครับรายได้เสริมจะเป็นอาชีพหลักของผมแล้วก็ ลูกๆต่อไปในวันข้างหน้าครับตั้งแต่เราเริ่มเพาะเลี้ยงไส้เดือนนี้ขึ้นมานะครับรายได้ก็รู้สึกว่าจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากที่เราเคยฝืดเคืองเรื่องการส่งลูกหรือว่า ใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆในอนาคตในวันข้างหน้าถ้ามีเวลามากกว่านี้ผมศึกษาได้มากกว่านี้ ก็คงจะเป็นการต่อยอด ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
มีอะไรฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะมาเลี้ยงไส้เดือนแบบเราบ้างครับ
ก็คือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับใครสนใจนะครับอยากจะเลี้ยงไส้เดือนนะครับเพื่อเสริมสร้างรายได้นี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับไส้เดือนเลี้ยงง่ายนะครับ สามารถที่จะเสริมสร้างรายได้ต่อยอดให้เราได้ในวันข้างหน้าขออย่างเดียวนะครับ ขอให้เราตั้งใจนะครับศึกษา หมั่นเรียนรู้นะครับ ดูคนที่เขาเลี้ยง ดูคนที่เขาขายที่เขาประสบความสำเร็จ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ เอาเทคนิคดีๆหรือว่าข้อมูลดีๆมาปรับปรุงแก้ไขนะครับหาสิ่งที่ลงตัวที่ดีที่สุดผมเชื่อครับต้องประสบความสำเร็จแน่นอนทุกคนเลยไม่มากก็น้อยครับ ขอให้มีความตั้งใจครับสำหรับโรงเรียนสถานศึกษาหรือว่าชุมชนที่ไหนขาดทุนทรัพย์นะครับอยากจะสร้างรายได้นะครับให้กับชุมชนยินดีนะครับให้มาหาตาในฟาร์มได้เลยครับผมยินดีสนับสนุนพันธุ์ไส้เดือนนะครับให้ไปเลี้ยงไปสร้างความรู้ให้กับชุมชนเสริมสร้างรายได้ให้ความเป็นอยู่หรือว่า สภาวะสิ่งแวดล้อมหรือว่ากินผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษรักษาดินรักษาธรรมชาติให้อยู่กับเราไปนานแสนนานครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับ
ช่องทางการติดต่อตาในฟาร์มนะครับคือสามารถติดต่อได้ทางเพจตาในฟาร์มนะครับ แล้วก็ทางไลน์ของผมเองนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นะครับสามารถติดต่อได้ตลอดเลยครับคือยินดีให้คำปรึกษาแนะนำทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงไส้เดือนเบอร์โทร 063-780-8828 096-828-7925 2 เบอร์ครับ